ไปหาปวกนะครับมื้อนี้ ติดตามมากันนะครับ ว่า หายากเอาปวกนะครับ เอามาให้ปลาคอนะครับ ตามมากันเลยครับ หายากแต่ปวก มันจะปวกเก่า สูงโปด ตัวเป่า เธอจะไปไปตายากแค่ไหน ลองก็น่ากับมีตัวบ่ โอ้พอแล้วหัวไงเลย อยู่ในสวนเพิ่น เพิ่นจะว่าบ่เนาะ บ่ว่าดอกว่าเนาะ นี่หัวหนึ่ง ตัวดอกม่วง นี่หัวหนึ่งกับหัวใหญ่เลย ลองเบิ่งหัวนี่ก่อน มีตัวบ่ เดี๋ยวเพิ่นศีล ได้แล้วครับปวก เอาแต่เท่านี้ล่ะเมื่อหน้าค่อย ว่ากันใหม่ บ่เอาไปหลาย หาน้ำหัวน้ำสวน เอามือน้อย ได้กินที่สองมื้อ ให้เช้าแลงกินบ่เปลือง กลับแล้วนะครับ ได้แล้ว เบิ่งอยู่กับบ้านเจ้าของเพิ่นนับเงินเต็มมือเลยอยู่กับบ้านซื้อก็ได้
นับจะนับให้เงินให้เขาดู
พ่อค้าขายน้ำ
เพราะว่าตัวแก้วไปบาท
เพิ่น ลงน้ำ
เพราะว่าผมว่าตัวแก้วไปบาทหนึ่ง คนเราไปหาทิปตังคนดูไปหาทิปตังของบาทนี้ ปันกัน
เขาให้เขาจักบาทอีกว่ะ
นี่เฒ่าแก่กำลังมา
ยังเหรอ
มาหาปวกก็เลยมาเซา
เอาละเด้ออะไรไรสูบไปทางไหนน้องคุณน้อง
น้ำเพิ่น
เอาอะไรสดไป จัดไป ยาวๆโลด
จ้า
ใช้พวกปรับบึกอยู่เลยทั้งบุ่มบ๊อบเลยเด้ ทั้งกระได
มันมีปัญหากันยังว่ามีปัญหากับเรื่อง
ไฟก็ตกดี
อาปวกมาแล้ว มาเบิ่งเอาเหยื่อปลากันนะครับ เอาเหยื่อให้ปลาช่อนนะครับ เอาเหยื่อปวก ให้มาเบิ่งกันเลยนะครับ ไป กินดีป่ะนะครับ ติดตามเป็นกันนะครับ ปวกนะครับ ปลาครับ มารอกินเหยื่อกินเหยื่ออย่างดีเลยครับ เบิ่งไปนำกันนะครับ ทดลองมันนะครับ ทดลองเลี้ยงเบิง เลี้ยงบ่ยากดอก ต้องใส่ค่าใช้จ่ายหยังเลย หาแต่ปวกให้มันส่วนมาประกอ ส่วนมาเลี้ยงไว้ วันนี้ก็ ให้มันกินปวกแม่ เอาอาหารเม็ดให้มันแน่ ถ้ามันก็เอาแต่ปวกก็ได้ครับ ตอนเช้าทีหนึ่งตอนแลงทีหนึ่งนะครับให้สองเทื่อ สามมื้อเปลี่ยนน้ำถ้าน้ำมันเป็นแดง มันสิขุ่นนำขี้ปลวกนะครับ ถ้ามันบ่ขุ่นเราก็บ่ต้องเปลี่ยน ปลาแข็งแรงดีนะครับ ขี้ปลวกก็จะเป็น พวก เฮ็ดให้น้ำบ่เสียบ่เสีย นะครับถ้าเป็นหัวอาหารน้ำสิเสียง่ายถ้าขี้ปลวกมันเป็นจุลินทรีย์ น้ำสามมื้อค่อยเปลี่ยนก็ได้ ปลาคอแข็งแรงดีนะครับ มื้อหน้าเดี๋ยวสิเอาไม้เบิ่งใหม่นะครับ ตอนนี้ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่สวัสดีครับ